สวัสดีครับ Taxi Story คลิปนี้ผมจะนำเสนอวิธีการเปลี่ยนผ้าเบรกคู่หน้า Toyota Altis รุ่นปี 2015 ลักษณะอาการเสียมีดังนี้ครับ ขณะเหยียบเบรกและแตะเบรกจะมีเสียงหวีดเสียงดัง เป็นสัญญาณเตือนให้เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ เดี๋ยวจะกินจานเบรก มาเริ่มกันเลยครับ ถอดล้อออกก่อนนะครับ ดันจานเบรกให้คาลิปเปอร์หันหน้าออกมา เลือกประแจเบอร์ 14 และ C-cam ขันน็อตยึดสลักเบรกออก งัดคาลิปเปอร์ขึ้น จากนั้นนำลวดหรือเชือกมาแขวนค้างไว้ ถอดผ้าเบรกอันเก่าออก นำผ้าเบรกอันใหม่มาเตรียมสำหรับเปลี่ยนแทน นำแผ่นรองผ้าเบรกอันเก่ามาใส่กับผ้าเบรกอันใหม่ นำซีแคมมาหมุนดันลูกสูบดิสเบรกเข้าไป นำผ้าเบรกอันใหม่ที่เตรียมไว้มาใส่แทน ดันสลักเบรกเข้าไป จากนั้นนำคาลิปเปอร์กลับมาที่เดิม ใส่น็อตยึดสลักเบรก ขันน็อตยึดให้แน่นพอดี ระวังอย่าขันแน่นมากจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเกลียวจะขาด นำกระดาษทรายมาขัดเอาสนิมออกจากจานดิสเบรก ขัดแต่ละจุดให้เท่าๆกัน จากนั้นค่อยสลับ นำผ้ามาเช็ดทำความสะอาดคราบสนิมและคราบน้ำมัน ใส่ล้อกลับขันน็อตยึดให้แน่น อย่าลืมเหยียบย้ำเบรก ให้ลูกสูบดิสเบรกชิดกับผ้าเบรกด้วยนะครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ